สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเวิลด์เมดขอแนะนำเครื่องช่วยหายใจ Ventway เหมาะสำหรับการพกพา ใช้สำหรับการเคลื่อนย้าย การแพทย์ฉุกเฉิน ใช้กับเครื่อง MRI และใช้ทางการทหาร ตัวเครื่องถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่าย แต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูง เครื่องช่วยหายใจ Ventway ได้รับการรับรองว่าเป็นเครื่องช่วยหายใจแบบมี turbine ที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาที่สุดในโลก ต้องการการดูแลรักษาน้อย สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์โควิด มี Quick Mode สำหรับใช้งานอย่างรวดเร็ว และมีโหมด High Flow และมีน้ำหนักเบา สามารถใช้ได้ทั้งแบบ Non-Invasive และ Invasive ใช้ได้ทั้งกับผู้ใหญ่และเด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 5 กิโลกรัมขึ้นไป ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักเครื่องช่วยหายใจ Ventway กันให้มากขึ้นนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าตัวเครื่องประกอบด้วย ปุ่มหมุน หน้าจอ ช่องเชื่อมต่อสายเซ็นเซอร์ ช่องต่อท่อช่วยหายใจ ด้านหลังเครื่องประกอบด้วย ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่องไมโคร USB ช่องเสียบสายไฟ แบตเตอรี่ ขาล็อกแบตเตอรี่ น็อต ช่องรับอากาศหรือเชื่อมต่อออกซิเจน การต่อชุดท่อหายใจ ต่อท่อหายใจและชุดสายเซ็นเซอร์เข้ากับด้านหน้าตัวเครื่อง หากต้องการออกซิเจนมากกว่า 21% สามารถใช้ชุดเชื่อมต่อแหล่งจ่ายออกซิเจนแรงดันต่ำ ต่อเข้ากับช่องต่อออกซิเจนที่ด้านหลังเครื่อง และต่อสายออกซิเจนเข้ากับแหล่งจ่าย การเริ่มต้นใช้งาน ก่อนเริ่มให้ตรวจสอบการต่อชุดท่อหายใจและเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวเครื่องให้เรียบร้อย และยังไม่ต้องต่อชุดท่อหายใจในฝั่งคนไข้ กดปุ่มเปิดด้านหลังเครื่อง เมื่อเครื่องทำงาน จะเข้าสู่หน้าจอทดสอบชุดท่อหายใจ ให้สังเกตไฮไลท์สีฟ้าอยู่ที่เครื่องหมายถูก กดปุ่มหมุน เพื่อเริ่มตรวจเช็คชุดท่อหายใจ หากตรวจเช็คไม่ผ่าน อาจเกิดจากการต่อชุดท่อหายใจไม่ถูกต้อง สายชำรุดหรือมีจุดรั่ว มีบางอย่างปิดกั้นชุดท่อหายใจฝั่งคนไข้ หรือปิดกั้นที่ช่องต่อออกซิเจนด้านหลังเครื่อง เมื่อตรวจเช็คชุดท่อหายใจผ่านแล้ว จะแสดงหน้าจอให้เลือกน้ำหนักของคนไข้ ในหน้าจอนี้สามารถเลือก Quick Mode เพื่อเริ่มใช้งานได้ทันที ถ้าหากต้องการตั้งค่าเบื้องต้น ให้เลือกน้ำหนักคนไข้ ต่อจากนั้นเลือกโหมดเครื่องช่วยหายใจ เลือกรูปแบบการใช้งาน ต่อท่อหายใจเข้ากับคนไข้ กดปุ่มตกลงเพื่อเริ่มใช้งาน หน้าจอจะแสดงค่าต่างๆ และเครื่องจะเริ่มทำงานทันที และนี่ก็คือเครื่องช่วยหายใจ Ventway ที่มีขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพสูง และโหมดการใช้งานที่ครบครัน หากท่านใดสนใจสินค้าหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ